ผู้ประกันตน มาตรา สี่สิบ คือ บุคคลทั่วไปที่ประกอบอาชีพอิสระ การจ่ายเงินสมทบประกันสังคม มาตรา สี่สิบ มีด้วยกัน สาม ทางเลือก ได้แก่ จ่ายเงินสมทบ เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน จ่ายเงินสมทบ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน และจ่ายเงินสมทบ สามร้อย บาทต่อเดือน สิทธิประโยชน์ ทางเลือกที่ หนึ่ง และ สอง ดังนี้ หนึ่ง เจ็บป่วย รับเงินทดแทนการขาดรายได้สูงสุด สามร้อย บาทต่อวัน ไม่เกิน สามสิบ วันต่อปี หยุดพักรักษาตัวที่บ้านตั้งแต่ สาม วัน รับวันละ สองร้อย บาท สอง ทุพพลภาพ รับเงินทดแทนการขาดรายได้ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อเดือน ไม่เกิน สิบห้า ปี สาม เสียชีวิต ได้รับค่าทำศพ สองหมื่นห้าพัน บาท ได้รับเพิ่ม แปดพัน บาท เมื่อจ่ายเงินสมทบครบ หกสิบ เดือนก่อนเสียชีวิต ทางเลือกที่ สาม จ่ายเงินสมทบ สามร้อย บาทต่อเดือน สิทธิประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง เจ็บป่วย รับเงินทดแทนการขาดรายได้สูงสุด สามร้อย บาทต่อวัน ไม่เกิน เก้าสิบ วันต่อปี หยุดพักรักษาตัวที่บ้านตั้งแต่ สาม วัน รับวันละ สองร้อย บาท สอง ทุพพลภาพ รับเงินทดแทนการขาดรายได้ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อเดือน ตลอดชีวิต สาม เสียชีวิต ได้รับค่าทำศพ ห้าหมื่น บาท สี่ สงเคราะห์บุตร รับเงินสงเคราะห์บุตร สองร้อย บาท ต่อคนต่อเดือนสมัครด้วยตนเองตามลิงก์ด้านล่าง คลิกเลย เมื่อสมัครสำเร็จ สามารถชำระเงินด้วยตนเอง ผ่านแอปกรุงไทยเน็ต แอปธกสและ Shopee ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประกันสังคม